ครับวันนี้ก็อยู่กับรวยบารมีพระใหม่นะครับนี่ก็ จะนำล็อกเก็ตปี58มาให้ชมนะครับของวัดหัวเด่นนะครับอันนี้ฝากติดตามผมนะครับเฟซแดงมังกรบินนะครับ เนี่ยแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นบัตรสมาคมกลุ่ม ศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยกลุ่มใหญ่นะครับ380,000นะครับผม380,000คนนะเผื่อใครอยากเข้ากลุ่มก็ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ เดี๋ยวผมจะ เป็นมี2แบบ2เวอร์ชันนะครับ <laughs> มี2แบบเวอร์ชันนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่กวยสุทินทโลนะครับ รุ่นเรียกทรัพย์โชคลาภนะครับผม วัตถุประสงค์ ในการออกรุ่นนี้เพื่อหารายได้มาสมทบทุนบูรณะนะครับผมวัดหัวเด่นอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับจะมีอยู่7อย่างนะครับ 1. พระพรหมรองศีระในโลงแก้ว 2. ไม้โลงเก่าหลวงพ่อ 3. มวลสารศักดิ์สิทธิ์108อย่าง หลวงพ่อนะครับ 4. ผงพุทธคุณหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่จังหวัดระยอง 5. ชานหมากหลวงปู่เปื้อง วัดลาดยาวนครสวรรค์ 6. ผงอิทธิเจหลวงพ่ออุ้ม วัดตาลกงเพชรบุรีนะครับ 7. ผงเกสรหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เนี่ยครับแค่7อย่างนี้ก็มวลสารพิธีดีมากนะครับจะมีอยู่ เท่าที่เห็นนะครับมีฉากขาวเขียว เหลืองแดงดำนะครับผมก็จะมีทุกฉากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเลยนะครับผม เนี่ยครับหลวงปู่กวยครับฉากขาวนะครับอันนี้ เนี่ยครับ ของเก๊ไม่มีนะรุ่นนี้นะยังไม่เคยเห็นนะครับ มวลสารก็จะเป็นแบบนี้นะครับมวลสาร เนี่ยหนาๆเลยพี่ เนี่ยครับ จะมีตะกรุด3ดอกนะครับอยู่ข้างในใต้จีวรนะครับมวลสารนะครับ จะหนาน่าใช้น่าเก็บนะครับรุ่นนี้ พูดง่ายๆว่าใช้ ผงพุทธคุณนะครับ เด่นๆก็หลวง พ่อรวยนะครับแล้วก็เป็นมวลสาร108ของหลวงพ่อด้วยนะครับ มวลสาร108อย่างนะครับ เนี่ย เล่นหากันองค์นึงก็ในกลุ่ม700-800ในสนามก็ประมาณนี้ครับ เกือบถึงพันนะบางเจ้าเปิดเป็นพันนะครับพันบวกลบนะ ต่อกอง แต่ถ้าเกิดใครสนใจเช่าหาผมจากช่องรวยบารมีพระใหม่ผมเปิด550นะครับรวมส่งเลยราคานี้ แบ่งปันกันไปรับประกันพระแท้นะครับ เนี่ยครับมวลสารจะเด่น มิดแร่มิดเข้าเสกเข้าสารเข้าเสกเนี่ยจะขึ้นนะครับ เนี่ยครับฉากขาวไม่แตกไม่บิ่นนะครับ ส่วนองค์ที่สอง ก็จะเป็นเนี่ยครับรูปพึ่งองค์ครับปี58พิธีเดียวกันนะครับ เนี่ยจะมีตอก58อยู่นะครับชัดเจนรูปครึ่งองค์ครับ เนี่ยมวลสารเขาจะหนานะครับอันนี้ก็จะเปิดอยู่ประมาณ600นะครับเพราะว่าหนึ่งมวลสารเขาหนากว่าอันนี้หนาเลยนะครับพี่หนาเลยนะ เนี่ยจีวรครับแต่ไม่มีตะกรุดนะรุ่นนี้จะมีอยู่2แบบจะมีแบบเป็นรูปภาพแล้วก็ปั๊มจีวรหลังสิ่งนะครับ แล้วก็มีแบบนี้นะครับ เนี่ยมวลสาร น่าใช้นะครับผมน่าใช้นะ เหมือนคำกล่าวหลวงพ่อบอกศิษย์ทั้งหลายนะครับ จงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะครับหลวงพ่อกวย ถึงใครไม่มีก็เปิดรูปใน YouTube แล้วก็นั่งอธิษฐานนั่งไหว้หลวงพ่อขอได้นะครับ เนี่ย จะมีอยู่2รุ่นนะครับเอามาเปิดแบ่งปันนะครับ EP นี้ก็ มาให้เก็บความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับผมกับเกี่ยวกับมวลสารปี58นะบางคนก็ว่าผมลงคลิปไม่ละเอียดอะไรประมาณนี้บางทีข้อมูลผมไม่มีแต่ผมอาจจะมีนิดหน่อยเป็นผ้าแท้ผ้าอะไร เป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้อาจจะมาแบ่งปันนะครับแต่เนี่ยเจ็บมวลสารหลักๆเลยนะครับผม อันนี้จะสวยนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ EP นี้ก็ฝากลาเพียงแค่นี้นะครับ EP หน้าก็รอติดตามรอชมผมได้ว่าผมจะเอาอะไรมาลงนะครับ นี้สวัสดีครับ